มารกตาแม่กอกาเด็กเด็กจะต้องได้แล้วตั้งแต่ภาคเรียนที่หนึ่ง
เราสอนผ่านมาแล้ว
เพราะว่าเด็กเรื่องพยัญชนะนะคะ แบบฝึกที่คุณครูทำบอกว่า พยัญชนะ 44 ตัวสระ สระและรูปสระ การอ่านออกเสียงพยัญชนะ สระการออก ข้อที่ 4 การอ่านออกเสียงพยัญชนะผสมสระเดี่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ มันน่าจะอยู่ในภาคเรียนที่หนึ่งเพราะว่าเด็ก
เทอมสอง
หรือแนวคิดเข้ามา ในแบบฝึกของเราว่าเราอ้างอิงทฤษฎีอะไร หรือใช้แนวคิดอะไร แนวคิดเชิงรุกไหมนะคะ หรือทฤษฎีของบลูมหรือทฤษฎีการ อะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
ดิวอี้
ใช่ค่ะ
การสอนผู้เรียนเน้นเด็กเป็นสำคัญ
ค่ะ แล้วมาที่ผลลัพธ์ผู้เรียนนะคะ ผลลัพธ์ผู้เรียนเราควรจะระบุว่าเราใช้เครื่องมืออะไรก่อนนะคะ ว่าผลลัพธ์ที่คาดหวังนักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร เราใช้เครื่องมืออะไร อย่างเช่น แบบฝึกที่เราสร้างขึ้นนะคะว่าใช้กี่ชุดจำนวนชั่วโมงกี่ชั่วโมง ถ้าใช้ 5 ชุดใน 1 ชุดมีกี่กิจกรรมนะคะ 1 ชุดมี 3 กิจกรรมจำนวน 3 ชั่วโมง โดยใช้แผนการเรียนรู้ก็ 3 ชั่วโมง นักเรียนฝึกอ่านออกเสียง และเขียนนำข้อผิดพลาดมาปรับปรุงแก้ไข ก็อยากให้ระบุว่านักเรียนที่เคยเรียนมาแล้วคือกลุ่มไหน เป็นป.2 หรือป.1 ที่เขาเรียนผ่านมาแล้วเพื่อที่ไปป .2
ป .1 เทอมนี้ก็ได้ป.1 เทอมนี้ที่พี่สอนอยู่เนี่ย เอามาทดลองกับใช่มา try out ไงคะแต่พี่จะไปใช้กับป.1
อ๋อแม่ก่อนใช่ค่ะ ค่ะ
ปีหน้าอย่างนี้ได้ค่ะก็ไปเขียน
ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3ได้เรียนรู้ตามมาตรฐานตัวชี้วัด ที่หลักสูตรกำหนดอย่างมีประสิทธิภาพ คุณเนพันว่า โอ้ย ผู้เรียน